อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตันมูลกิเลสมาร บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่านก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วยพระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอมขกันนาน ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สู่กระเสมสาร ชี้ทางพระนฤพานอันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจากสุจราชวิมลใส เห็นเห ที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจยาบสันดานบาปแห่งชายยิ่ง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาลาบาบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อมศิรกาวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้นนิรันดรกราบ สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาลแห่งองค์พระศาสดาจารย์ส่องสัสสันดานสว่างกระจ่างใจมนทำในนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึ่งยนต์และก้าวกับทั้งนฤพานสมยาโลกอุดรพิสดารอันลึกโอฬารพิสูจน์พิเศษสุขใส อีกคำต้นทางคันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นซองคือทางดำเนินอยู่จะครองให้ร่วงลูปองยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมงนบธรรมจำนงด้วยจิตและกายวาจา กราบ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชรีกาลนิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกสาติ ทรงได้สาวกศาสดา รับปฏิบัติมา
แต่องค์สมเด็จพระควัน
เห็นแจ้งจตุสัจเจ็ดบัน ลุทางที่อัน ระงับและดับทุกภัยโดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดหัวมองเหินห่างทางข้าศึกปองบ่มีลำพองด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันภัยสร้างแด่โลกายและเกิดพิบูลพูนพ้นสมยาเอารถทศพล มีคุณอานนท์อเนกจะนับเหลือตราข้าขอนบหมู่พระสราพกทรงคุณานุคุณประดุจรำพันด้วยเดชบุญข้าพิวันพระไตรรัตน์อัน อุดมดิริรัสไส จงช่วยขจัดโพยภัยอันตรายใดๆจงดับและกลับเสื่อมสูญกราบ พาหุง สหัสมพินิมิตสาวทันตัง ครีเมขลังอุทิตโกรสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโท อันเตชะสาภวตุเตชยสิทธินิจจัง ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุทธ ทาวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสัมมา ทินโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัสสะพหุภา หุวิชาวิชิตคลัง ขีคีริเม คาลประทัง ข้าใจเหียมกระเฮิมหาน แสงเสกสาราพุทธประดิษฐ์การคีจารนรานรุมพลพหล พายุหปาน พระสมุทนองมา
หวังเพื่อผจญ
วรมุนิน ทาสุชินนราชา พระปราพหล พายุหมา ระมาเลืองมาลายสูนด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลละไพรบูลย์ ทานาทิธรรมมาวิธิกูลชานาโน มโนตาม ด้วยเดชะสันจาวจนา และนามา มิองค์สามขอจงมีกรพระสยามชัยสิทธิทุกวันถึงแม้ จะมีอริวิเศษพระลาเดชเทียมนาน ขอไทยผจญพิชิตพานอาริแม่มุนินทร กราบ กราบ กราบ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อาพยาปัชชาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีฆาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด